วันนี้ CarCrafted จะพาไปพบกับสุดยอดแทรกเตอร์นำเข้าจากอเมริกา ที่มีความหรูหราแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงในรุ่นปี 2025 กับ Patriot Plower 900 แทรกเตอร์ตัวท็อปที่ออกแบบมาเพื่องานเกษตรสมัยใหม่โดยเฉพาะ Patriot Plower 900 โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบหรูในโทนสีดำเมทัลลิก พร้อมลวดลายเส้นสีแดงและขาวที่ด้านข้าง บ่งบอกถึงความดุดันและพรีเมียมของแบรนด์อเมริกันแท้ๆ ตัวถังถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่แข็งแรงรองรับแรงบิดสูงๆได้อย่างดีเยี่ยมโดยยังคงความสมดุลและคล่องตัวเมื่อต้องทำงานในพื้นที่ต่างระดับ หัวใจของเจ้า Plower 900 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดใหญ่ ที่ให้พลังสูงสุดกว่า 180 แรงม้าพร้อมระบบจ่ายน้ำมันอัจฉริยะทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย ประหยัดพลังงานและยังปล่อยควันต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบพิเศษ ช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างและล้อขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักโดยเฉพาะ ยางหลังขนาดใหญ่เพิ่มแรงเกาะถนนได้ดีแม้ในพื้นที่โคลนหรือน้ำ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในฟาร์ม และการลากจูงอุปกรณ์ขนาดใหญ่เช่นผานไถหรือเครื่องปลูกอัตโนมัติ ห้องคนขับของ Patriot Plower 900 เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่ใครเห็นก็ต้องทึ่ง ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยเบาะหนังอย่างดีพร้อมระบบกันสะเทือนแยกเฉพาะช่วยลดแรงกระแทกขณะใช้งานจนนั่งสบายแม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง พวงมาลัย Power ควบคุมง่ายพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลครบครัน สามารถดูข้อมูลเครื่องยนต์ความเร็วระดับน้ำมัน หรือแม้กระทั่งแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบซ่อมบำรุง ในด้านเทคโนโลยี Patriot Plower 900 มาพร้อมระบบ GPS นำทางและกำหนดเส้นทางการทำงานอัตโนมัติได้ ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าการไถดินหรือหว่านเมล็ดล่วงหน้า จากนั้นตัวแทรกเตอร์จะทำงานตามโปรแกรมโดยอัตโนมัติ ลดการใช้แรงงานและเพิ่มความแม่นยำในการเพาะปลูก ระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วนทั้งระบบเบรก ABS ไฟฉุกเฉิน และเซ็นเซอร์เตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง แม้จะเป็นแทรกเตอร์สายพันธุ์อเมริกัน แต่ Patriot Plower 900 ก็ถูกออกแบบให้รองรับสภาพแวดล้อมและการใช้งานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัดฝนตกหนักหรือดินลูกรังก็ยังสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยไม่สะดุด ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Patriot Plower 900 กลายเป็นแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมที่เหมาะกับเกษตรกรไทยที่ต้องการทั้งความแรง ความทนทานและความสะดวกสบายในการทำงานยิ่งถ้าใครมองหาแทรกเตอร์ที่ลงทุนครั้งเดียวแต่ใช้งานได้ยาวนานหลายปี ตัวนี้ถือว่าไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนแทรกเตอร์ใหม่ หรืออยากอัปเกรดมาใช้เครื่องจักรที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล Patriot Plower 900 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมหากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเครื่องจักรสุดล้ำจากทั่วโลก สวัสดีครับ